กุ้ง นี่คือกุ้งทำกะปิ เรามาทำกะปิกันสักหนึ่งวันนะคะ มองเห็นกันไหม นี่แหละวิธีทำกะปิ เนี่ยกุ้งจะมาแห้งๆอย่างนี้เลยจ้ะ ถ้าเราทำเองนะ ดีไม่ดีเราบอกลูกค้าได้ ที่จริงโรงเขาก็ทำให้นะ เนี่ย นี่ปลา ปลาตัวอย่างนี้ไม่ต้องเอาออกจ้ะ ปลามีลูกปลาตัวเล็กๆผสมมาด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นหัวปลาเป็นปลาตัวดำๆอย่างนี้ต้องเอาออก เพราะมันจะทำให้กะปิดำจ้ะ ถ้าตัวขาวๆไม่ต้อง ปลาเล็กปลาน้อยเยอะอยู่ เนี่ยนี่ดำ ดำดำอย่างนี้ แต่ถ้าที่โรงงานที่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  ที่โรงเคยโรงกะปินี่โรงที่เขาขาย ขายกุ้งแห้งเนี้ยเขามีเครื่องบดด้วย เราบดที่นู่นเลยก็ได้ แต่แต่สาไม่มั่นใจ เพราะเขาไม่ได้เลือกเลือกไอ้นู้นไอ้นี้ออกให้เราอะ เราก็เลยเอามาทำเองที่บ้าน ทำน้อยๆนะ ทีห้าหกสิบโล หกสิบโลก็ลิ้นห้อยอะทำยาก แห้งมากๆ กุ้งแห้งมากุ้งแห้งมากๆ นี่ดู แห้งและตัวขาว เราก็มาเลือกเนี่ย ที่เหมือนสาทำให้ดูแหละจ้ะ มาเลือกปลา ปลา ปลาตัวเล็กตัวน้อยเยอะ ถ้า ถ้า ถ้าไม่ดำไม่ต้องเอาออก แต่ถ้าเจอปลาหมึกต้องเอาออก ปลาหมึกจะทำให้กะปิดำ มันมีปลาหมึกตัวเล็กๆผสมมาด้วยจ้ะ เมื่อกี้เจอ เดี๋ยวถ้าเจอ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวไปดูตอนจบเลยว่าได้กี่ถุงกี่กระสอบนะ โน่น ได้โน่น โน่น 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 ตำเสร็จก็เอาใส่ถุงไว้นะคะ เก็บใส่ถุงอย่าให้โดนลมเนาะปิดอย่าให้อากาศเข้าได้จ้า ถ้าอากาศเข้าเสียหมดจ้ะเก็บไว้ได้ไม่นาน เนี่ย ใส่ถุงแล้วมัดปากอย่างนี้เลย นี่ไง เนี่ยอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยสาทำได้สองถุงแล้วนะ สองถุงแล้ว ประมาณสี่ถุง สามสิบโลได้ประมาณสี่ถุงเนาะถุงถุงใหญ่โน้นนะสามสิบโล จะได้สี่ถุงเล็กนี้จ้ะ มันแห้งเกินกุ้งแห้งมาก ไม่เสร็จนะทำไม่ไหว แต่ว่าทำออกมาแล้วก็ได้อย่างนี้จ้ะนี่ไงนี่ เราเอาไปใส่ถังเก็บไว้เนี่ยถ้าเป็นปลามันจะเป็นดำๆอย่างนี้ปลา นี่ทำออกไปขายได้แล้วนะคะนี่ผสมแล้วนะคะ อันนี้ผสมแล้วจ้ะ อันนี้ผสม ผสมชูรสผสมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ แต่งกลิ่นอะไร เนี่ยตาตาตาเคยดิบดิบกะปิดิบดิบก็อย่างเงี้ยไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลย ไอ้นี้ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยสีก็ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ไงการทำกะปิ เหนื่อยสู้ไม่ไหวสองถุงทำไม่รอดเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำต่อแต่ก็ให้ดูแค่นี้นะคะทุกคน จบแล้วนะฝากช่องสาสาวใต้ด้วยค่ะนี่ค่ะวิธีทำกะปิ หรือว่าเคย ส่วนประกอบของครัวใต้นะครัวปักใต้ต้องมีกะปิจ้ะ ได้ประมาณสี่ถุง เนี่ยค่ะ ได้เยอะเลย ไอ้นู้นยังอีกประมาณสามถุงก็ทำพรุ่งนี้จ้าไม่ไหวแล้วเหนื่อยจะเป็นลม